มันมีที่อัปเกรดอาวุธไหมอยากอัพมากเลย อันเนี้ยนะ มันเป็นผงดาว อ่ะ อัปเกรด เอาอยู่ไหนแล้ววะ อ่ะ เลเปียของเรา โอเค หินอัปเกรดเราเยอะมากเลยนะครับ มีเป็นร้อยเลย เราอัพให้เต็ม ตีสูงสุด 3,900 อันนี้คือ 3,800 เอ้ย ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่นี่ แค่100เดียวเอง โอ้โห เราก็อัพซะเต็มเลย อ่ะ เรามาใช้เลเปียดีกว่า หรือเรียกสั้นๆว่าริปเปอร์นะครับ ผมเรียกมันว่าริปเปอร์ไปเลย <laughs> ชอบมากๆ มันเป็นสายของมันในภาค2นะครับ สายอาวุธอะไรพวกนี้ เราเรียกมันว่าริปเปอร์ เดี๋ยวขอแต่ง skill มันก่อน อันนี้ ใส่ช่อง E เหมือนเดิม เอ้ย อันนี้ไว้ช่อง E ดีกว่า มันถนัดมือสุด ส่วน R R นี่ฟันเร็ว E ก็แทงอย่างนี้ F เราเปลี่ยน เอาอันนี้มาไว้ช่อง F เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยว่ะ เวล105 อ่ะ อัพมาก่อน อัพให้เต็มไปเลย เอามาไว้ช่องนี้ อุ้ย โอ้โห มีการแบบพุ่งไปแล้วเหมือนกับมันวาร์ปไปมามั้ง เดี๋ยวขอลองไมค์ก่อน โอ้โห โอ้โห แรงอยู่ โอ้ ตีตั้ง 8,900 นะ ตีเยอะมาก ทีนี้เราต้องตีแมลงปอแล้วก็เอาผงดาวมาให้มัน เก็บสะสมมา นี่ไงผงดาวเนี่ย อ่ะ เก็บไปให้มันครบ10อัน อ่ะ อย่าฟาร์มอยู่แถวนี้ไปก่อน ค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็มันไม่ได้แบบ drop ทุกตัวนะ มันสุ่มโอกาส drop อยู่ เอ้า ครบแล้วเนี่ยว่ะ ตีเพลิน อ่ะ ส่ง quest เลย โอ้โห เวลขึ้น ภารกิจต่อไปให้เราไปหาคนอื่นเหรอ นี่ไง ให้เราไปคุยกับคนอื่นจริงด้วย เหมือนคนนั้นเลย อ่ะ accept ไป เปิดกล่องก่อน จะว่าไปมันไม่ค่อย drop อาวุธเลยว่ะช่วงนี้ มัน drop แต่พวกหินอัปเกรดว่ะ ไอ้พวกแบบ ไอ้ Enchant Stone เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเอาไปใช้กับอะไรนะ ได้มาเยอะมากๆเลยเนี่ย ตั้ง58กว่าอันเนี่ย มันมีสะพานล่องหนด้วยว่ะ เนี่ยสะพานล่องหน เดินข้ามได้ โอ้โห อันนี้คือสัตว์ตัวต่อไปใช่ไหม คนรับภารกิจก็จะอยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วภารกิจเราให้เราหาไอ้คนเนี้ย ใช่ป่าวเนี่ย ไอ้คนนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค เธอส่งฉันมา ผิดคนเหรอ เอ้า เราต้องไปหาใครวะ มันรับ ทับได้ไหม รับ quest ไป ทับกับอันเก่าเนี่ย อ๋อ มันรับทับไม่ได้ว่ะ คือเราทำภารกิจอันนี้อยู่อะ เราต้องไปตามหาเขา ไม่รู้ตามหาที่ไหน เราก็ไม่ได้อ่านข้อมูลด้วยนะ เรากดข้ามๆไปเลย ผมว่าผมไปรับภารกิจต่อไปเลยดีกว่า ไอ้ภารกิจอย่างเงี้ยค่อยไปทำนอกรอบ เพราะว่าอยากจะให้เวลมันขึ้นไวๆ แล้วก็หาอาวุธใหม่ๆมาใช้ เวลมันตันแค่145รับไปเลย ทำซ้ำไปเลย ไม่เข้าใจทำไมมันทำหลายๆอันไม่ได้ ต้องทำอันใดอันหนึ่ง น่าจะรับได้หลาย quest นะจะดีมากเลย โอเคครบแล้ว ภารกิจมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะเนี่ย ให้ตีมอนพวกนี้แล้วก็หาโอกาส drop ของที่มันต้องการเนี่ย มันค่อนข้างยาก อยากจะได้แบบภารกิจที่แบบตีมอน5ตัวเงี้ยจบไปเลย แม่งต้องมาตีมอนแล้วหาของอีก แล้วซึ่งโอกาส drop ก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเนี่ย drop มันยาก โอเค ภารกิจเสร็จแล้ว เปิดกล่อง เก็บมา เดี๋ยวไป รับภารกิจจากคนคนนั้นอีกรอบนึงดีกว่า แล้วเราก็เดินไปด้วยระหว่างทาง อาจจะเจอสิ่งที่มันต้องการ นี่นะครับ รับ ติดมือมาด้วย เผื่อเราเจอของไง เพราะเราเดินระหว่างทางอยู่แล้ว กด accept ไป ทีนี้ก็ ไปเมืองต่อไปเลยดีกว่า แท่งเสาอยู่ไหน แท่งเสา เอ้ย เวอร์นี้คงไม่มีแท่งเสาหรอกมั้ง เพราะมันเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว แท่งเสาเลยไม่มี ใช่แน่ๆ ยังไม่เห็นเลยแท่งเสาเนี่ย <laughs> เนี่ยข้างหน้ามันมีเมืองด้วย อาจจะเจอสิ่งที่ quest ต้องการก็ได้ อ๋อโอเค อันนี้ร้านขายของ โห มันก็ขายตามแบบอาวุธที่ไม่ตามเลเวลของเราเลยวะ เราเวลจะตันละเนี่ย เวล142แล้วเนี่ย อีก3เวลก็ตันแล้วเนี่ย เวล145อันนี้ผู้เล่นหรือว่าคนในเกมวะ เอ้า เป็น NPC นี่หว่า นึกว่าเป็นผู้เล่น goodbye เป็น Elder เหมือนกับเป็นผู้ปกครอง เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย เรืองแสงได้ด้วย เก็บไม่ได้ อ้าว โอเค มีกล่อง drop อาวุธหน่อยเถอะ แม่ง drop แต่หินอัปเกรด ดี เยี่ยม เป็น spear เวล133 เดี๋ยวนะ เวล133กันเหรอ โอ้โห กาก ขายทิ้งครับ เพราะว่าไอ้เรียเปียของเราเนี่ย138เรายังดีกว่าอีก อันนี้ก็เอาของมาแลกปกติ เนี่ย มันแลกได้นะ เนี่ย5อันเนี่ยผมกดเคลมได้เลย แต่ว่ามัน drop แค่เวล25เองอะ่ะ ผมจะเก็บหางของมันเนี่ยเอาไว้ไปแลกสัตว์ขี่ดีกว่า เก็บหางไว้แลกสัตว์ขี่ อ่ะ แบ่งเป็น part ๆไปอย่างนี้นะ เหมือนเป็น game pass เลย โอ้ความเร็วต้อง40นะ ดีมากๆ แต่มันใช้เวลาฟาร์มนานไอสัตว์พวกเนี้ย สรุปคือในเมืองก็ไม่ได้มี NPC ที่เราต้องหาเลยว่ะ มันให้เราหา NPC ในเกม อ่ะ เปิดกล่องไป แล้วในชั้นเนี้ย ชั้น7ชั้นสุดท้ายเนี่ย มันมีบอสให้ตีป่าวะ ยังไม่เห็นบอสเลย อ่ะ มีมอนตัวใหม่เกิดขึ้นด้วย แล้วคนรับภารกิจอยู่ไหน เวลาเจอมอนตัวใหม่เนี่ย มันต้องมีคนรับให้เราตีมอนตรงนี้แน่นอน เนี่ย มีบ้านคนด้วย โอ้โห เอาอันนี้มาก่อน คืออะไรวะ ไอ้พวกนี้ใช่ไหมเนี่ย ต้องตีพวกนี้ให้หรือเปล่า แล้วมันจะ drop ของที่ต้องการ เหมือนแกะเลยวะ มันก็แกะแหละ แต่ว่าชื่อ monster ในเกมมันเป็นลอม มันไม่ drop เลยอะไรเลยเหรอวะ แล้วภารกิจของเราให้นี่คือ ให้ตามหาของเหรอ หรือยังไง โอ้ น่ารำคาญว่ะ วิ่งไปไกลก็ไม่ได้ตีสักที ใช่เหรอวะ รับภารกิจผิดปะเนี่ย อันไหนที่ภารกิจที่ตีแกะเนี่ย เดี๋ยวขอรับใหม่ก่อน ขอภารกิจตีแกะ รับมา ทำซ้ำ เนี่ย ให้หามา8อันใช่หรือเปล่าวะ เออ นี่แหละ อ่ะ ให้เราตีมันแล้วก็หาจนกว่าจะครบ8อัน โอกาส drop มันค่อนข้างยากเนี่ย ต้องมาเสียเวลาตีอีก ทำไมภารกิจมันทำออกมาให้ยุ่งยากจังวะ ไม่แบบตีครบ5ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จภารกิจไปเหมือนภารกิจก่อนๆหน้านี้ แม่งต้องมาตีสัตว์แล้วก็โอกาส drop ของก็ยากอีก อ่ะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อน มันก็จะ drop ตามนี้นะครับ โอเคครบ ส่งภารกิจเลย เคมไป แล้วก็รับอันนี้ติดมือมาด้วย มันให้เราตามหาอะไรบางอย่างเนี่ย ประมาณ6อัน รับมา แล้วก็โอเค ไปภารกิจต่อไปเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค ลานสู้มินิบอสแน่นอน ขอมาตรงนี้ก่อน อาจจะมีบอสให้เราสู้ รับซ้ำไปเลย เฮ้ย ใครตีกูอยู่วะ วงสีแดง นี่ไง แม่งให้เราแดบไป โอเค เป็นมินิเกมสนุกดี รอ recharge สักครู่หนึ่ง ถ้วยรางวัล อ๋อ ให้มาเก็บใช่ไหมเนี่ย เก็บ trophy โอเค นึกว่าเป็นลานสู้แบบอุ้ย อันนั้นปะวะ เนี่ย มีทางไปด้วย นึกว่าเป็นลานสู้แบบมินิบอส เรายังไม่ได้เห็นบอสเลยว่ะ เนื่องจากว่ามันไม่มีแท่งเสานะครับ ก็เลยไม่มีบอสให้ตี อันนี้คือชั้นสุดท้ายของเกมแล้ว อันตรงนั้นมีกล่อง เดี๋ยวแดบไป อุตส่าห์มาตั้งไกลนี่แม่ง drop ของดีๆหน่อยเหอะ drop ดาบก็ได้แม่ง drop แต่หินอัปเกรด นั่นไง โอ้โห แม่งเสียเวลาว่ะ ไม่ drop ของดีๆเลย โอเค แดบกลับมาที่เดิม เอา trophy มาให้ เวลขึ้น โอ้โห อีก2เลเวลก็จะเวล max ละ 145 โอเคไปหินอัปเกรดอีกแล้ว เดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยได้อาวุธเลยว่ะ ไปหาบอสตีดีกว่า เนี่ย ทางเดินไปหา ตรงนั้นมีหมู่บ้าน เอ๊ะ แล้วลานบอสมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันต้องมีบอสให้สู้สิ ก็ checkpoint ตามทางไป คนนี้รับ quest หรือเปล่า ทำไมมันไม่มีเครื่องหมายงงบนหัววะ เอาให้คุยอย่างเดียว ไม่มี quest ให้รับ ผมกำลังหาลานสู้บอสอยู่อะ อยากรู้ว่าบอสในเกมนี้มันอยู่แถวไหน จะได้ตี เพราะว่าเราอยากได้อาวุธโหดๆใช้ ตอนนี้อาวุธเรามันเวลน้อยไง 138 ชุดเกราะก็ 127 ตกยุคแล้วนะ ของตกยุคแล้ว ต้องหาพวกของเวลเยอะมาตี แล้วคนในเกมนี้ไปไหนกันหมดวะเนี่ย ไม่เห็นเลย อ๋อโอเค ตรงนี้เป็นเมือง ทำไมชุดเป็นอย่างนี้วะ ชุดไม่โหลด อ่ะ goodbye <laughs> ชุดมันไม่โหลด อันนี้ตาช่าง โห โคตรเด็ดเลย อ่ะ รับภารกิจไป ตรงนั้นลานสู้บอลแน่เลยวะ อ่ะ accept เดี๋ยว checkpoint ก่อน อ่ะโอเค นะตรงนั้นอะลานสู้บอสเห็นปะมันมีประตูกรงขัง แสดงว่า คนน่าจะกระจุกตัวกันอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าประตูมันยังไม่ปิดแสดงว่าคนมันยังไม่มา เติมนี้ก็คนก็น้อยแล้วเนี่ยยังไม่เห็นคนเลย อ่ะเราก็เก็บดาว หายครบ10อันเดี๋ยวขอฟาร์มอยู่แถวนี้ก่อนเก็บครบ10อัน โอเคครบไอ้พวกนี้ตีแรงเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ชุดเกราะเรามันเวล127ไง มันอาจจะตกยุคแล้วเดี๋ยวต้องหาเกราะใหม่มาใส่มันตีแรงมากเลยนะเนี่ย อ่ะรับอันนี้มา ภารกิจอันใหม่นะครับให้เราฆ่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นบอสหรือเปล่าวะ เนี่ยข้างในเนี่ย มันใช่ชื่อบอสหรือเปล่า อ๋อใช่โอเคมันเป็นชื่อบอส แถวนี้ไม่มีใครช่วยเลย เป็น mini boss ใช่หรือไม่เวล130ของก็ drop ตามนี้เอ้ยของ drop 10% ได้อยู่นะถ้าได้ก็เอามาใช้แต่อยากรู้ว่าอันไหนคือบอสใหญ่สุดบอสใหญ่ที่สุดในเกมเนี้ย ของชั้นนี้เลยชั้น7เนี่ย เฮ้ยมันเคลื่อนไหวช้าถ้าเกิดจะสู้ตัวต่อตัวเนี่ยสู้ได้อยู่ถ้าเคลื่อนไหวช้าเนี่ย โอ้จะตีแรง ตีแรงมากๆ อุ้ยแดบหมดแดบหมด <laughs> หิวก่อนหิวก่อนเมื่อกี้แดบหมด เนี่ยพยายามอยู่ด้านหลังไว้ เอ้าติดมุมเอ้าอย่างนี้ก็ดีเลยดิตันมันเรื่อยๆเลย เนี่ยมันตัวใหญ่แต่มันโจมตีช้าเนี่ยอันนี้สู้ได้อยู่ เจ๋งเลย เอ้าโอ้โหออกจากมุมละเสียดายอดตัน โอเคเยี่ยมก็สู้ไม่ยากนี่หว่าได้คันตาน่าเวล130โอ้โหเยี่ยมเลย เฮ้ยเรา solo queue ได้เลยนะเนี่ย มาโซโล่ตีคนเดียว เฮ้ย drop 2อย่าง drop rapier กับคาตาน่า แล้วก็หินอัปเกรด โอ้โห3อย่างเลย โอ้โห ดีมาก ดีมาก เดี๋ยวขอดูก่อน เคม ตีเท่าไหร่ ดาบเราตี 3,900 มันเป็นของระดับดีของ epic กับสีม่วง 3,800 เดี๋ยวอัพให้เต็ม อันนี้เป็นคาตาน่า 3,848 rapier ก็โอ้ เท่ากัน เราใช้ของสีม่วงเลยดีกว่า แล้วก็เอาไปอัปเกรด ของอันเก่าเราก็ย่อยทิ้ง โอเค เดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน แล้วก็เอาอาวุธใหม่เราเนี่ยไปอัปเกรดด้วย สาย rapier เนี่ยเป็นสายที่ผมชอบมาก หรือเรียกสั้นๆว่า Ripper เลยสาย Ripper ไปเลย <laughs> ชอบเรียกงี้นะครับ สาย Ripper โอเค เคมเรียบร้อย goodbye เวลขึ้น เวลเต็มแล้วนี่ไง เป็นสีแดงแล้วเนี่ย level max โอเค ได้หินอัปเกรด โอ้โห แม่งนี่คือของสมน้ำหน้าใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์เวลเต็ม นี่ครับ เวลเต็มแล้ว 145 นี่ครับ level max แล้ว อันนี้ก็จะเป็นover level แล้ว เป็นเลเวลส่วนเกิน เดี๋ยวเราเอา rapier ของเราไปอัปเกรดดีกว่า แล้วของในเกมนี้มันอาวุธเนี่ยมันตันเวลอะไรวะ อาวุธในเกมมันตันเวล 130เหรอ หรือว่าจะตันเวล 145 เพราะว่าตั้งแต่สู้มาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเวล145 เลยพวกอาวุธเนี่ย เดี๋ยวขออัปเกรดก่อน rapier นี่ชอบใช้มาก อัพให้เต็มไปเลย โอเค โหตี 4,000 โหเยี่ยมมาก ดูดิตี 4,000 สูงสุดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราหาชุดเกราะอันใหม่มาใส่ ชุดเกราะสีม่วงก็แหละ epic หาจากฟาร์มจากบอสพวกเนี้ยเนี่ย บอสใน mini boss อันเนี้ย เราสู้คนเดียวได้นะ มันไม่ได้ตียาก สู้คนเดียวได้อยู่ มากลับมาสู้ใหม่ มัน drop ของดี เดี๋ยวเราเอาชุดเกราะของมันมาใช้นะครับ มันโอกาส drop 10% ได้อยู่ ของก็จะ drop ตามนี้ ชุดเกราะมันเหมือนของเวอร์จิลเลยว่ะ สีแม่งมันเหมือนกัน มา ตัวมันใหญ่อะตีช้าชิบหายเลย เรียบร้อยตาย นี่ไง drop ชุดเกราะ โอ้โห สู้ง่ายมากอะแล้วก็ drop ของง่ายมาก โอกาส drop แค่ 10% เอง เยี่ยม เอามาใช้ บอสคาลิสโตนะครับ อ่ะ ใส่เลย แล้วก็เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดก่อน อันนี้ก็ย่อยทิ้ง อันนี้กันได้ 50,100 อันนี้กันได้ 54,000 โอ้เยี่ยม กันเยอะกว่าอีก อ่ะ ย่อยไป แล้วก็เอาอันเนี้ยไปอัปเกรด นี่ครับ ของแม่ง ชุดแม่งมันเหมือนเวอร์จิลจริงนะ เออ ชุดเหมือนเวอร์จิล ของม่วงเต็มตัวเลย สัตว์เรายังเป็นสีม่วงเลย <laughs> อ่ะ อัปเกรดก่อน โอเค ชุดเกราะอัพเต็มสูงสุดกันได้ 57,000 นะครับ เกือบ 60,000 เลย อันนี้คือเวลสูงสุดของอาวุธแล้วใช่ปะ130 เนี่ย มันมีมากกว่านี้อีกไหม อย่างเวล 145 เนี่ย ตามเลเวลของเราเนี่ย เลเวล max เนี่ย แล้วอันเนี้ยใช่บอสใหญ่สูงสุดในเกมเลยหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ mini boss บอสใหญ่สุดในเกมนี้อยู่ไหน เดี๋ยวขอเดินหาก่อนในเกมเนี้ย เอ้ยในชั้นเนี้ย ชั้นที่ 7 ชั้นสุดท้ายเนี่ย มันต้องมีบอสใหญ่สุดสิ เพราะที่เราตีไปมันคือ mini boss เดี๋ยวหาไปก่อน อันนี้ใช่ปะเนี่ยมันมีทางเข้าไปในถ้ำด้วย อาจจะเจอบอสใหญ่ที่สุดในเกม โอเค มันมีจุด checkpoint ก่อน อันนี้น่าจะเป็นจัตุรัสกลางเมืองแล้วล่ะ อ่ะ เป็นสถานที่สุดท้ายแล้ว ก็คงจะไม่มีอะไรให้เราอัพแล้วล่ะ มีหมดทุกอย่างแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นผู้ควบคุมเมืองเหรอ มีกล่องไหม มันจะเอากล่องมาแอบแถวนี้ ไม่มี อ๋อ นี่ไง กล่อง เฮ้ย เห็นสีม่วงของระดับ epic ต้องเก็บมามั่งละ เพราะว่าเราเอาไปใช้อัปเกรดชุดเกราะกับอาวุธเนี่ย จนเหลือน้อยมากๆเลย จากเดิมมีเป็น100อันนะ ตอนนี้เหลือหลัก10อันละ อ่ะ เก็บมา โอเค จะได้สู้บอสใหญ่สุดละ อันนี้ทำ quest เราจะทำดีไหมเนี่ย เวลตันแล้วอ่ะ รับมาหน่อยก็ได้ แต่เวลตันแล้วนะ ทำไปก็งั้นๆ มันก็คงไม่ได้อะไร รับมา ตรงนี้มีกล่องเห็นอยู่ แล้วทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะ กูลอยอากาศทำไม เนี่ยลอยอากาศ เข้าไปไม่ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอตีพวกนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้เข้าไปได้ไหม เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน มันใช่ลานบอสหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นลานโล่งๆ ใช่ปะ อันนี้คือบอสใหญ่ที่สุดในเกมเลยใช่ไหม เวล140 เอ้ย มันต้อง145สิ โอ้โห โอกาส drop 1% แล้วกูเพิ่งเอาไปอัพของม่วงมา โอ้โห ถ้าเกิดผมเก็บหินอัปเกรดสีม่วงเนี่ย มาอัพอาวุธพวกนี้ยังจะคุ้มกว่าอีกนะ มาสู้ละ แอมโบร แล้วกูสู้คนเดียวไว้นะ ไม่มีใครช่วยกูเลย อันนี้คือบอสใหญ่ที่สุดในเกมเลยหรือเปล่า ผมกำลังหาบอสที่แท้จริงอยู่ มันเวล140 เอาทำไมอยู่เฉยอะ เอา เดี๋ยว หรือว่ากูหลุด เฮ้ย กูค้างหรือกูหลุดวะเนี่ย เอา เรียบร้อย โอ้โห อินเทอร์เน็ต แม่ง <laughs> เน็ตหลุด อ่ะ เดี๋ยวขอ reset สักครู่หนึ่ง